สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ช่อง Space Maroon นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากว่าในคลิปวิบากกรรม Knight Preceptor นะครับผมให้ข้อมูลไปแบบผิดๆนะครับ โดยที่ผมนั้นมึนนะครับ ผมจึงอยากจะขอไถ่โทษนะครับด้วยคลิปนี้ครับ เปิดทัพ Imperial Knight ครับ เราจะมาพูดถึงการเปิดทัพ Imperial Knight สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเปิดทัพใหม่ ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะเปิดทัพ Imperial Knight นะครับ สำหรับทัพ Imperial Knight นะครับ unit แทบทั้งหมดของบ้านนี้นะครับจะเป็น Vehicle แทบทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับจำนวนแต้มต่อ unit ของบ้านนี้นะครับมีจำนวนแต้มที่สูงทำให้มี unit น้อยนะครับเมื่อเรานำไปเล่น Army Rule หรือว่ากฎของบ้านนี้นะครับคือ Code of Chivalry ความสามารถนะครับในช่วง Before the Battle Begin เนี่ยหลังจากที่เราหยิบการ์ด Primary Mission แล้วนะครับให้เลือก Oath หรือว่าภารกิจนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจากด้านล่างนี้ ถ้าทำได้ทัพเราจะได้สถานะ Honored จนจบเกมนะครับและได้รับ 3 CP เมื่อทำสำเร็จแต่ว่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ Oath แรกนะครับ Lay Low the Tyrant Ability ที่เราจะได้ถ้าเราเลือก Oath นี้นะครับคือเมื่อ Unit Imperial Knight เนี่ยยิงหรือตีประชิดเนี่ยเราสามารถ reroll hit roll wound roll อย่างละ 1 ลูกนะครับ Deed หรือว่าสิ่งที่ต้องทำเพื่อบรรลุภารกิจนะครับคือสังหาร Warlord ฝั่งตรงข้ามนะครับ Oath ที่ 2 นะครับ Reclaim the Realms Ability ที่เราจะได้รับถ้าเราเลือก Oath นี้นะครับคือบวก 1 ค่า move บวก 1 advance บวก 1 charge สิ่งที่เราต้องทำคือยึดจุดในบ้านฝั่งตรงข้าม หรือว่ายึดจุดใน deployment zone ของฝั่งศัตรูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเลือกไปที่ Lay Low the Tyrant นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำ damage ของ Knight เรานะครับ Starter Set ที่ผมแนะนำนะครับ ต้องบอกว่า Knight เนี่ยมันมีตัวเลือกให้ไม่มากนักนะครับ มันจะมีแค่ Army Set เก่าๆ ที่หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ เท่าที่หาได้ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นพวก Battle Force ซึ่งก็จะเป็นของปี 2022 นะครับ ชื่อว่า Chain Breaker Lance กับของปี 2024 นะครับ คือ Valor Strike Lance นะครับสองกล่องเนี้ยมันมีความคล้ายกันนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ของปี 2022 เนี่ย Knight ใหญ่มันจะประกอบได้ 6 แบบนะครับ แต่ว่าของปี 2024 นะครับ มันจะประกอบได้แค่ 2 แบบ ซึ่งก็คือ Knight Errant กับ Knight Paladin นะครับ นอกจากนี้นะครับ ของปี 2024 เนี่ย มันยังให้อาวุธมาไม่ครบ มันจะให้มาเฉพาะปืนด้านขวาของ Knight Errant กับ Knight Paladin เนี่ยอย่างละกระบอก ด้านซ้ายเนี่ยเป็นแค่ Chain Sword นอกจากนี้นะครับ มันยังไม่มีป้อมบนหัวติดมาให้ครับ อันนี้คือแย่มากๆนะครับ ทั้ง 2 กล่องนะครับ จะได้ Armigers มา 4 ตัวนะครับ สามารถประกอบเป็น Armiger Havarinn หรือว่า Armiger Wargrave ก็ได้นะครับ ทั้ง 4 ตัว ผมต้องบอกก่อนว่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไม Games Workshop เนี่ยเขาถึงเลือกปล่อยออกมาแบบนี้นะครับ ทั้งที่ของปี 2022 เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่า แถมราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าถึงมันจะแย่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ มันยังเป็นกล่องที่ยังพอจะหาได้นะครับ ในราคาเปิดของมันนะครับ ถ้าคุณไปดูกล่องของปี 2022 เนี่ย ปัจจุบันนะครับ เท่าที่หาได้เนี่ย มันจะเป็นพวกราคา resale ที่พุ่งแทบจะแตะเท่ากับราคาของในกล่องนะครับ หรือเผลอๆเนี่ยมันแพงกว่าของในกล่องอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับกล่อง Battle Force ปี 2024 เนี่ยเป็นกล่องที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นของมือใหม่ที่สุดณปัจจุบันนะครับสำหรับคนที่จะเปิดทัพใหม่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้คุ้มเท่ากับกล่องเก่า แต่มันก็คุ้มค่ากว่าการซื้อแยกนะครับราคามันถูกที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบว่าคุณต้องซื้อ Knight ใหญ่ 1 ตัว Knight เล็ก 4 ตัวนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น Knight ที่อาวุธไม่ครบกับประกอบได้แค่ 2 แบบนะครับมันเองก็เป็นกล่องที่ถูกที่สุดแล้วนะครับที่ยังพอจะหาได้ตอนนี้นะครับ มาดูกันที่ 1,000 แต้มแรกนะครับสำหรับการเปิดทัพ Imperial Knight นะครับผมจะอ้างอิงจากการที่ว่าเปิดมาจากกล่อง Battle Force 2024 นะครับ Detachment ที่เราจะเอามาเล่นนะครับคือ Noble Lance Detachment นี้นะครับจะให้ความสามารถ unit ที่มี keyword Imperial Knight เนี่ยจะมี ability Feels No Pain ที่ 6 บวก แต่ว่าถ้าทัพเราเนี่ย on raid อยู่นะครับจะเปลี่ยนจาก 6 บวกเป็น 5 บวกนะครับในส่วนของ Character นะครับ Knight ใหญ่ที่เราจะเอามาเล่นนะครับถ้าให้เลือกระหว่าง Knight Paladin กับ Knight Errant นะครับในที่นี้ผมแนะนำเป็น Knight Errant นะครับในส่วนของ Battle Line นะครับเราจะประกอบ 1 ตัวเนี่ยเป็น Armiger Helverin คือตัวที่ติดปืน 2 ข้างนะครับอีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็น Armiger Wargrave หรือตัวที่ติด Melta กับติดเลื่อยนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่านะครับผมไม่แนะนำให้คุณประกอบแบบติดกาวไปเลยนะครับคุณจะเห็นว่านะครับพวก Knight เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ body มันเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกตัวนะครับมันจะต่างแค่ main weapon ที่ติดอยู่ที่แขนมันเป็นส่วนใหญ่นะครับบางตัวเนี่ยเปลี่ยนแขนแค่ข้างเดียวก็เปลี่ยนตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำการติด magnet หรือว่าติดแม่เหล็กเนี่ยให้กับ Knight นะครับเนื่องจากว่ามูลค่าต่อตัวของมันเนี่ยถ้าเทียบเป็นราคาเงินมันค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราติด magnet เนี่ยมันจะคุ้มนะครับถ้าเราสลับเปลี่ยนเล่นได้นะครับการติดเนี่ยไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ keyword ในการ search YouTube นะครับให้ท่านไป search ดูนะครับว่าการติดเนี่ยมันไม่ได้ยากจริง และมันคุ้มค่ามากๆนะครับต่อไปนะครับท่านจะเห็นว่านะครับการเปิดกล่อง Battle Force มา 1 กล่องเนี่ยมันจะให้แต้มมาเลย 940 แต้มครับจริงๆ มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าเราประกอบเป็น Knight Paladin ซึ่งสามารถเอาไปเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าคำถามคือเราสามารถใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้ไหมผมให้ 2 ทางเลือกครับทางเลือกแรกครับคือเราไม่ซื้อโมเดลเพิ่มนะครับเราจะสามารถใส่ enchantment นะครับเป็นแต้มที่เหลือให้ได้นะครับ enchantment อันนี้นะครับผมจะเรียกสั้นๆมันว่า banner นะครับ banner เนี่ยมันจะให้ความสามารถนะครับ Knight ที่ใส่ enchantment อันนี้นะครับถ้ามันไปยืนบนจุดมันจะทำ sticky บนจุดนะครับความหมายคือถ้ามันยึดจุดแล้วนะครับไม่มีฝั่งตรงข้ามมาแย่งจุดจุดนั้นจะยังเป็นของเรานะครับจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาแย่งนะครับคือเอาไว้แปะจุดแล้วก็เดินไปทำอย่างอื่นนะครับ option ที่2นะครับคือการใส่ allies unit หรือว่าการซื้อโมเดลเพิ่มนะครับจะเป็นในส่วนของ unit ที่เป็น Imperial Agent นะครับในที่นี้นะครับผมยกตัวอย่างมา 2 ตัวนะครับคือ Inquisitorial Agents กับ Ministorum Priest นะครับจริงๆใส่ตัวไหนก็ได้นะครับหน้าที่หลักของมันเนี่ยมันคือการเอาไปแปะจุดหลังบ้านนะครับไปยึดจุดแทน Knight นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตนะครับจาก list นี้เนี่ยเรามี Knight อยู่แค่ 4 ตัวเล็กกับ 1 ตัวใหญ่รวมเป็น 5 ตัวนะครับถ้าเทียบกับ unit บ้านอื่นๆเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Knight ใหญ่ของเรานะครับ Knight Errant นะครับ ตามโปรไฟล์นะครับ มันจะสามารถติดเป็น weapon ได้ 4 โปรไฟล์นะครับ คืออันแรกนะครับ Thermal Cannon นะครับ ก็คือปืนใหญ่ที่ติดอยู่ที่มือขวาของมันนะครับ ยิงที่ระยะ 24 นิ้วนะครับ มี Melta 6 ที่ 12 นิ้ว ความหมายคือถ้ายิงในระยะที่ 12 นิ้วนะครับ มันบวก damage อีก 6 ในส่วนของปืนรองของมันนะครับ บนหัวเนี่ยผมจะให้ติดเป็น Storm Spear Rocket Pod ไหนบอกว่าในกล่อง 2024 มันไม่มีป้อมบนหัวมาให้ เราจะทำสิ่งที่เรียกว่าการ proxy model นะครับ การ proxy มันคือการสมมุติว่าเราติดมันเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราต้องแจ้งฝั่งตรงข้ามนะครับ ในตอนที่ declare army formation นะครับ คือก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ย เราต้องบอกเขาว่า ตัวนี้เราติดเป็น rocket pod ไปนะ ผมเชื่อว่า 80%ส่วนใหญ่เนี่ยโอเคนะครับ เพราะว่าเวลาไปเล่นส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆ คนก็ proxy กันนะครับ ปืนรองอีกอันหนึ่งของมันนะครับ คือ Melta Gun นะครับที่ติดอยู่บนหัวไหล่นะครับ เป็นปืน Melta ที่ไม่ได้หวังผลขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเอาไว้เติม damage อันสุดท้ายครับ Reaper Chainsword นะครับ เป็นเลื่อยตีใกล้นะครับ ก็เป็นเลื่อยปกติของ Knight ตีใกล้นะครับ Ability ของ Knight Errant นะครับ Aggressive Assault นะครับ ถ้า Knight Errant นะครับเลือกยิง unit ที่อยู่ใกล้มันมากที่สุดนะครับ มันจะบวก1 to hit ให้กับทุกโปรไฟล์ของมันนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังมี ability Bondsman นะครับ ที่ชื่อว่า Errant's Duty นะครับ ให้เลือก Armiger 1 ตัวในระยะ 12 นิ้วนะครับ ให้ความสามารถ Reroll Advance และให้อาวุธมีความสามารถ Assault ให้กับ Armiger ตัวนั้นนะครับ Assault เนี่ยจะทำให้ Armiger ตัวนั้นเนี่ยวิ่งและยิงได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับว่ามันวิ่งและยิงอย่างเดียว มันไม่ได้วิ่งและชาร์จ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิ่งไปแล้วนะครับ มันจะชาร์จไม่ได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ไว้นะครับ Stat ของ Knight Errant นะครับ Move 10 Tough 12 Save 3บวก Wound 22 นะครับ Invul Range Weapon ที่ 5 บวก เนื่องจากว่ามันเป็น Titanic Model นะครับ แล้วก็มี Ability Super Heavy Walker นะครับทำให้ตัวมันเองเนี่ยเป็น Vehicle ที่สามารถเดินข้ามโมเดลได้นะครับ ยกเว้นโมเดลที่เป็น Titanic เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถเดินทะลุ terrain ที่สูงกว่า 4 นิ้วนะครับ อย่างเช่นพวกตึกทึบสูงๆนะครับ มันเดินผ่านได้เลยนะครับ แต่ว่ามันต้องทอย Battle Shock แบบ Minimal ครับ Battle Shock แบบ Minimal อันนี้นะครับ มันคือการทอยลูกเต๋า1ลูกครับ ถ้าออก 1 ปุ๊บ ก็จะถือว่า Knight ตัวเนี้ย Battle Shock ถ้าออกอันอื่นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินข้ามตึกของ Knight เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับ ถ้าเราไม่ดวงซวยจริงๆเนี่ยมันไม่ Battle Shock แน่นอนครับ ต่อไปเรามาดูที่ Damage ที่มันทำได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมเอามาโชว์ 2 โปรไฟล์นะครับ คือ Thermal Cannon กับ Reaper Chainsword นะครับที่เป็น Main Weapon ของมันทั้งคู่นะครับ ในส่วนของ Thermal Cannon เนี่ยตัวเลขที่อยู่ด้านนอกนะครับคือตัวเลขที่ยิงในระยะที่ยังไม่ได้ Melta นะครับ แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนะครับคือตัวเลขที่ยิงในระยะที่เป็น Melta แล้วนะครับ จะเห็นว่านะครับ Damage ที่มันทำได้เนี่ยในระยะ Melta เนี่ยมันสามารถ one shot รถถังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกยิงนะครับมันควรเลือกยิงรถถังก่อนนะครับ เพราะว่าปืนหลักของ Knight Errant นะครับมันจะยิงที่ 2D3 ครับหมายความว่าจำนวนการโจมตีเฉลี่ยของ Knight Errant เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 นัดนะครับถึงแม้ว่า damage ของ Thermal Cannon เนี่ยจะแรงเวอร์วัง 20 damage 10 กว่า damage ถ้าจำนวนการโจมตีเนี่ยมันออกมาแค่ 3 unit ที่มันยิงนะครับโมเดลที่จะหายไปเนี่ยก็จะหายไปแค่ 3 ตัว คือเท่ากับจำนวน A ของมันนะครับ มันคือ overkill damage นะครับ จะเห็นว่าถ้ายิง boys หรือ intercessors เนี่ยมันจะตายกันแค่ 3 โมเดลอะครับ ถ้าเป็นพวก Terminator เนี่ยอาจจะ 1 หรือ 2 อย่างมากก็3อะครับ แต่ถ้าเป็นพวก tank หรือว่า Heavy Tank เนี่ยมันสามารถยิง one shot ได้ในครั้งเดียวนะครับ ถ้าเป็นพวก Heavy Tank เนี่ยอาจจะเหลือนิดเหลือหน่อย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับ 80%เนี่ยมันทำได้แน่นอนในการ one shot นะครับ นอกจากนี้นะครับ damage ที่เอามาโชว์นะครับ มันยังไม่รวมกับ Storm Spear Rocket Pod ที่ติดบนหัวกับปืน Melta ที่ติดอยู่ข้างไหล่นะครับ อีก2โปรไฟล์เนี้ยนะครับ มันสามารถเติม damage ได้พอประมาณนะครับ นอกจากนี้นะครับ damage ในการ melee เนี่ยของมันก็ไม่ได้แย่นะครับจำนวน Attack ของ melee เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนของ Armiger นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Armiger Wargrave หรือว่า Armiger Helverin นะครับทั้ง 2 ตัวเนี่ยมี stat เหมือนกันนะครับคือ Move 12 Tough 10 Save ที่3บวก Wound 12 นะครับ Invul Range Weapon ที่5บวก OC 8 นะครับมันสามารถเลือกติดอาวุธได้แค่ป้อมที่อยู่บนหัวนะครับปืนหลักที่ติดตรงแขนเนี่ยทั้ง 2 ตัวเนี่ยไม่สามารถเลือกได้นะครับถ้าเป็น Armiger Wargrave นะครับมันจะสามารถเลือกติดเป็น Melta Gun หรือว่า Questoris Heavy Stubber นะครับจริงๆแล้ว Helverin เนี่ยก็เลือกติดได้แบบนี้นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะติดเป็น Heavy Stubber ไปนะครับในส่วนของ Wargrave นะครับมันจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดอันไหนไปก็ได้นะครับเพราะว่า Stubber เนี่ยมันเอาไว้ยิงคน แต่ว่า Melta Gun เนี่ยมันเอาไว้รีด damage ใส่พวก Heavy Infantry ขึ้นไปนะครับหน้าที่หลักของ Armiger Wargrave นะครับมันคือการคลุกวงในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการติด Melta ไปเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ Ability ของ Armiger Wargrave นะครับถ้ามันชาร์จนะครับมันจะได้ความสามารถ sustain ให้กับอาวุธตีใกล้นะครับจนจบ phase นั้นนะครับในส่วนของ Armiger Helverin นะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับมันมักจะติดเป็น Heavy Stubber ไปนะครับเพราะว่าหน้าที่หลักของมันเนี่ยมันคือตัวที่เอาไว้ยิงสนับสนุนระยะไกลนะครับ Ability ของ Armiger Helverin นะครับถ้าโมเดลตัวนี้นะครับ Wholly Within อยู่ใน Deployment Zone หรือ Objective ที่เรายึดอยู่นะครับอาวุธหลักของมันเนี่ยจะได้ความสามารถ Anti Fly ที่ 2 บวก หมายความว่ามันจะยิง To Wound ที่ 2 บวกนะครับทำให้มันเนี่ยเป็นตัวที่ยิงตัวที่มี Keyword Fly เนี่ยได้ดีมากๆนะครับทีนี้ครับทัพ Knight เนี่ยเป็นทัพที่ผมมองว่าเป็นหนึ่งทัพที่จริงๆแล้วมันเล่นยากนะครับเนื่องจากว่าจำนวน unit ของมันเนี่ยน้อยนะครับผมเลยจะมาแนะนำวิธีการวาง unit เพื่อที่ให้เห็น concept นะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการวาง position unit นะครับมันจะขึ้นอยู่กับการที่เราปรับกันหน้างานนะครับเนื่องจากว่าเราต้องดูตาม match up ที่เราเจอนะครับตัวแรกนะครับ Armiger Helverin นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเป็นตัวที่เราเอาไว้ยิงนะครับและยิ่งถ้ามันอยู่ใน deployment zone เนี่ยมันก็จะได้ความสามารถของ ability ของมันนะครับผมก็เลยจะเอามันวางไว้แถวนี้นะครับมันจะได้มีแนวยิงให้มันนะครับในส่วนของ Armiger Wargrave นะครับทั้ง 3 ตัวนะครับผมจะเอามันวางไว้ประมาณนี้นะครับตัวแรกด้านบนเนี่ยชัดเจนนะครับว่ามันคือตัวที่เราจะเอาวิ่งออกไปยึดจุดด้านบนนะครับส่วนตัวตรงกลางเนี่ยเป็น optional นะครับว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโถมมากันจุดหรือโถมมาแย่งจุดเราสามารถเอามันวิ่งเนี่ยเข้าไปช่วยได้นะครับหรือถ้ามันมีภารกิจตรงกลางนะครับเราสามารถวิ่งเข้าไปทำภารกิจ หรือไม่ก็เอาไปยึดจุดตรงกลางได้นะครับส่วนตัวด้านล่างนะครับมันเป็นตัวที่ จริง ๆ แล้วนะครับมันเอาไว้กันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาล้วงนะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับใน layout นี้นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาล้วงด้านล่างได้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยแทบจะเสีย objective ที่อยู่ในบ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักของตัวด้านล่างนะครับเอาไว้กันบ้านนะครับ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเองก็เป็น optional นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาโถมไปเล่นด้านบนเยอะนะครับ ก็จะเอาตัวมันเองนะออกไปยึดจุดด้านล่างนะครับ เพื่อบีบให้เขากลับมาเล่น หรือถ้าเขาไม่สนใจก็อย่างน้อยเราได้สกอร์แต้มนะครับ หรือไม่ก็มันเองเนี่ยยังสามารถวิ่งไปเติมตรงกลางได้นะครับ จะเห็นว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวที่เป็น core หลักในการเล่นทัพ Knight นะครับมันคือ Armiger นะครับหนักๆเลยเนี่ยมันคือ Armiger Wargrave นะครับมันมักจะเป็นตัวที่ออกไปทำภารกิจให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึง Knight นะครับหน้าที่หลักของ Knight จริงๆนะครับมันคือการเป็น Damage Dealer หรือว่าเป็นตัวทำ Damage นะครับยกตัวอย่างอย่าง Knight Errant นะครับตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวที่ทำ Damage ได้ดีในระยะประชิดนะครับเราก็จะมันวางไว้แถวนี้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะสามารถออกไปยิงได้ไม่ว่าจะทิศไหนก็ตามนะครับนอกจากนี้นะครับการวางไว้ตรงนี้นะครับมันสามารถชาร์จจุดไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านสังเกตนะครับถ้าเราไปกันแบบติด enchantment ไปนะครับหลังบ้านเราเนี่ยจะโล่งมากๆนะครับถ้าเราเจอทัพฝั่งตรงข้ามที่เขามี ability deep strike หรือ teleport นะครับเรามีโอกาสในการโดนล้วงเนี่ยสูงมากนะครับผมจึงมักจะนิยมใช้ allies unit มากกว่าการติด enchantment ไปนะครับเราก็จะเอาพวก allies unit เนี่ยมาแปะหลังบ้านนะครับหน้าที่หลักของมันนะครับมันคือการยึดจุดแล้วก็แปะจุดกันหลังบ้านไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย deep strike หรือว่า teleport ลงมาแค่นั้นเองครับแนวทางในการต่อยอดนะครับหลายครั้งนะครับผมได้รับคำถามจากมือใหม่นะครับว่าควรจะซื้อโมเดลตัวไหนต่อดีนะครับผมมักจะบอกอยู่เสมอนะครับว่าให้เลือกตามความชอบนะครับท่านชอบตัวไหนท่านเลือกซื้อไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นหรือว่าไปแข่งทุกวันแน่นอนนะครับแต่ว่าโมเดลที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะอยู่กับเราทุกวันนะครับนอกจากนี้นะครับ meta นะครับหรือความเก่งของโมเดลหรือว่า unit นั้นๆเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดนะครับแย่ที่สุดนะครับซื้อมาแล้วเนี่ยกำลังประกอบอยู่ แต่มันโดน patch แก้ให้ความเก่งมันน้อยลงนะครับเผลอๆมันอาจจะหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกซื้อตามความชอบนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้โมเดลมาเชยชมนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมเองเนี่ย list มาโดยที่เกณฑ์ที่ผมเอามาจัดเนี่ยมันคือ 1 ความคุ้มค่าแน่นอนนะครับ 2 มันคือเรื่องของการที่ว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้ แล้วมีโอกาสที่จะเล่นแล้วชนะนะครับ ไม่ใช่ว่ามันถูกอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเอาไปเล่นมันดันแพ้ มันก็อาจจะไม่สนุกนะครับ ตัวแรกนะครับคือ Knight Questoris ครับ อ้าว เรามี Knight Questoris อยู่แล้วจากกล่อง Battleforge ทำไมผมจึงแนะนำให้ซื้อกล่อง Questoris เพราะว่ากล่องนี้มันมี Multi Part ครับ มันมีอาวุธทุกชนิดที่ Knight รุ่นนี้มีนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่า Knight เนี่ยบางตัวนะครับมันเปลี่ยนอาวุธแค่ชิ้นเดียว มันก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นอีกตัวแล้วนะครับ การติด magnet เนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับในกล่องนี้นะครับมันยังมีป้อมบนหัวนะครับมาให้ 2 แบบนะครับคือป้อมที่เป็นป้อมปืนกับป้อมที่เป็นป้อม missile นะครับมันประกอบได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับถ้าท่านไม่อยากติด magnet นะครับท่านสามารถเอาอันใดอันนึงเนี่ยไปติดให้กับ Knight ตัวใหม่ และเอาอีกอันหนึงเนี่ยไปติดให้กับ Knight อันเก่าทีเนี้ยมันก็จะได้ป้อมปืนมาติดบนหัวทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ว่า ถ้าท่านอยากให้ได้ตรงโปรไฟล์ที่สุดนะครับ ท่านสามารถเลือกประกอบเป็น Canis Rex ซึ่งเป็น Knight ที่ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เราอยู่กับ Edition 10 มา 2 ปีเนี่ยไม่มีทัวร์นาเมนต์ไหนที่ Imperial Knight เนี่ยส่งเข้าไปเล่นแล้วไม่มี Canis Rex ครับมันคือ Knight รุ่นที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่า Codex Knight จะยังไม่ออกนะครับแต่ผมเองก็เชื่อว่าหลังจากมันออกแล้วเนี่ยเราก็คงยังได้เห็น Canis Rex อยู่ในงานทัวร์นาเมนต์อีกเรื่อยๆครับตามโปรไฟล์นะครับ Canis Rex เนี่ยมันจะติดป้อมบนหัวไปไม่ได้นะครับท่านสามารถเลือกเอาป้อมบนหัวเนี่ยเอาไปติดให้กับ Knight Errant ของเราตัวก่อนหน้านี้ได้นะครับทีนี้ท่านจะได้ Knight ที่ตรงโปรไฟล์ทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยแนะนำให้ติดเป็นแม่เหล็กมันคุ้มค่ามากๆนะครับถ้า meta มันเปลี่ยนแล้วเนี่ยท่านจะได้ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อตัวใหม่ท่านสามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับกล่องที่2นะครับที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับคือกล่อง Armiger หรือว่ากล่อง War Dog นะครับการเติม Battle Line Unit เนี่ยเป็นอะไรที่ได้ใช้แน่นอนนะครับจากที่ท่านได้เห็นที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับว่า Armiger เนี่ยมันเป็นกระดูกสันหลังหลักของ Knight เลยนะครับเป็นตัวที่เราเอาไว้ทำภารกิจแต่คำถามคืออี War Dog นี่โผล่มายังไงใช่ไหมครับ War Dog เนี่ยเป็น Armiger ที่เป็น Chaos Knight นะครับเผื่อท่านใดไม่ทราบนะครับโมเดลส่วนใหญ่ของ Imperial Knight กับ Chaos Knight เนี่ยแทบจะใช้ตัวเดียวกัน จริงๆต้องบอกว่ามันใช้ตัวเดียวกันเลยครับการเติม War Dog เนี่ยมันเป็น optional ที่ว่าในอนาคตนะครับท่านอยากจะเล่น Chaos Knight นะครับท่านสามารถเติมมาไว้ได้นะครับและกล่อง War Dog เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกล่องที่คุ้มกว่าการซื้อกล่อง Armiger แยกนะครับเนื่องจากว่านะครับกล่อง War Dog นะครับมันจะมี Weapon ที่เป็น Melta เป็นเลื่อยที่เป็น Chaos Version เนี่ยมาให้นะครับหมายความว่าท่านสามารถประกอบเป็น Armiger Wargrave Version Chaos Knight เนี่ยได้นะครับคือเอามันไป proxy เล่นเป็น Chaos Knight ก็ได้ หรือเป็น Imperial Knight ก็ได้นะครับกล่องที่3นะครับผมยกเอาตัว meta ปัจจุบันนะครับมาให้เป็น optional นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ติดปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับถ้าสามารถเลือกซื้อ Knight Atrapos นะครับเป็น Knight meta นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ใน list งานแข่งอยู่บ่อยๆนะครับราคาต่อตัวนะครับอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันคุ้มค่าตัวเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยยิงแรงแล้วก็ตีก็แรงนะครับ จริงๆมันยังมี Knight อีกหลายตัวนะครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับตัวแรกนะครับคือ Knight Lancer นะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวเอาไว้ตบเด็กนะครับถึงแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยมี melee damage ที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยมักจะไม่เห็น Knight Lancer นะครับเข้าไปโผล่ในงานแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับเนื่องจากว่า melee damage เนี่ยหมายความว่าตัวมันเองเนี่ยต้องวิ่งชาร์จเข้าไปให้ถึง unit ที่มันต้องการจะตีนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ง่ายมากเลยครับถ้าคุณเอาไปเล่นกับมือใหม่นะครับคุณอยากชาร์จตัวไหนมันวิ่งถึงแน่นอนครับผมการันตีเลย แต่ว่าถ้าคุณเอาไปเล่นกับคนที่เขามีประสบการณ์ขึ้นมานิดนึงอาจจะไม่ต้องมากก็ได้นะครับมันมักจะถูกเอาตัวที่เป็นโล่เนื้อเนี่ยมาบล็อกทางวิ่งของมันนะครับไม่ให้มันวิ่งเข้าไปถึงตัวที่เป็นตัวสำคัญสำคัญของฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตัวที่มันจะเก่งมากๆนะครับถ้าคุณเอาไปเล่นกับ newbie แต่ผมก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมันยังเล่นได้นะครับมันเป็น Knight ที่มีความเก่งของมันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าต้องหาทางให้มันวิ่งชาร์จให้ถึงให้ได้นะครับ Knight ตัวที่2ครับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็น Knight ทั้งรุ่นเลยนะครับคือรุ่น Knight Dominus ทั้ง 2 ตัวเนี่ยปัญหาของมันคือมันเป็นตัวที่แต้มแพงครับ Knight 2ตัวนี้นะครับมี ราคาเท่ากับ Armiger 3ตัวนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็มักจะเลือกเติมไปทาง Armiger มากกว่า เนื่องจากว่า Knight จริงๆ มันเป็น Damage Dealer นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ มันต้องมีตัวทำเกมให้มัน มันต้องมีตัวไปเดินทำภารกิจให้มันนะครับ บางครั้งนะครับ การเติม Knight ตัวใหญ่ๆเข้าไปหลายๆตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับทัพ Imperial Knight นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมันยังเล่นได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการตั้งป้อมยิงนะครับ ต้องหา position ยิงให้มันดีๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ย mobility ต่ำมากนะครับ แต่ว่า fire power ในการยิงของมันเนี่ยก็สุดขีดเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่แล้วคุณจะเอา Knight Dominus Class เนี่ยไปเล่นนะครับ ต้องหา position วางให้มันดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโดนเขาจูเอา unit เดินหลบเดินหนีง่ายมากๆนะครับ ส่วนโต๊ะอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Knight Castigator หรือ Knight Echelon เนี่ยก็ส่วนตัวผมนะครับ ผ่านได้ผ่านไปก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนนะครับที่ผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับ บางทีผมเองก็มึนๆไปบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักท้วงแล้วก็คุยกันได้นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Space Maroon ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ